ครับนี่ก็ มาดูข้าวนะครับ หลังจากฝนตกมาสามวัน ในที่นาแปลงที่สามนะครับ บริเวณนี้พื้นที่ทั้งหมดสิบไร่ แต่ว่าทำ คันคูไปแล้ว น่าจะเหลืออยู่ประมาณเจ็ดไร่หรือแปดไร่นะครับ น้ำก็ พอมีแล้วนะครับ นี่คือสภาพข้าว ที่ได้จากการ ไถกลบวางคาดเลยนะครับ ก็จะมีหญ้าผสม ครับ มีหญ้าผสมอยู่ ก็ไม่เป็นไรนะครับ หญ้ากับข้าวเขาก็อยู่ด้วยกัน ผมไม่ซีเรียสนะครับ มีหญ้ามีข้าว อยู่ด้วยกัน อันนี้หว่านได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับ หว่านได้ครบเดือนหนึ่งแล้ว มีหญ้าและข้าวผสมปนเปกันไป ตอนนั้นก็จะห่างๆหน่อย นี่ไถสองครั้ง หญ้าเลยเยอะครับ ปีหน้าก็คิดว่าจะจะไถสามครั้ง ตากหญ้านะ ปีนี้ดูพยากรณ์พยากรณ์ว่า ฝนจะมาเร็ว ก็เลยกลัวไม่ทัน ช่วงวานก็ฝนตกอยู่นะครับ ก็เลยรีบ พอรีบก็อย่างนี้แหละครับสภาพ ก็โอเคนะครับ พอได้พอใจอยู่ พอใจครับพอใจ สภาพข้าวนะครับ น้ำก็ ทั่วนานะครับ แต่ว่าต้องการอีกอยู่นะครับ ฝนมา สามวัน ตอนนี้ก็มีน้ำแช่ข้าวแล้ว อยากได้อีกอยู่นะครับ ฝนก็จะมาเรื่อยๆ ก็จะพอดี ปีนี้น่าจะโอเคอยู่ สำหรับฟ้าฝน สำหรับแปลงที่สามของเรา ไรนาสวนผสม ทำนาง่าย ไถวางคาดเอาเลย ทุกคนก็จะมากำจัดหญ้า แต่ผมไม่กำจัด ให้เขาอยู่ด้วยกันกับหญ้านี่แหละกับต้นไม้นี่แหละ จะเกี่ยวก่อนเพื่อน เกี่ยวก่อนเพื่อนก็ขายก่อนเพื่อน มีหญ้าผสมเขาก็ซื้อ ซื้อราคาเดิมนะ ดูแล้วข้าวจะงามขนาดไหน หรือจะไม่งาม ซื้อราคาเดิมซื้อเท่ากัน อินทรีย์หรือไม่อินทรีย์ก็ช่างเท่ากัน มีน้ำแช่ข้าวแล้วนะครับ ได้น้ำแล้วได้น้ำแล้ว เทวดาใจดีปีนี้ ข้าวปลอดสาร ผสมหญ้า ลองดูว่าจะได้ผลไหมนะครับ เดี๋ยวมาคอยดูกัน ถ้าได้ผลผลิตดี ปีหน้าเอาอย่างนี้อีก ไม่มีใครทำนาเหมือนผมนะครับ ทำแบบบ้าๆทำนาแบบว่าทำแล้วหนี รอเกี่ยวอย่างเดียว นี่นาของลุงนะครับ นาของลุงสวยทีเดียว มีแต่ข้าวแล้วไม่มีหญ้าเพราะเขาฆ่าหญ้านะครับ